สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปชมอาคารพาณิชย์โครงการธาราดีราชพฤกษ์ ออกแบบและสร้างพิเศษเป็นพื้นที่สำนักงานและเซอร์วิสอพาร์ตเมนต์ ที่ตั้ง ถนนราชพฤกษ์ ตำบลบางรักน้อย อำเภอเมืองนนทบุรี นนทบุรี ธาราดีราชพฤกษ์ พื้นที่ หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดสอง ตารางวา พื้นที่ใช้สอย เจ็ดร้อย ตารางเมตร หน้ากว้าง สิบสาม เมตร ลึก สิบแปด เมตร จอดรถได้ สาม คัน และมีเช่าที่จอดรถส่วนกลางไว้เพิ่มอีก สาม คัน ชั้น หนึ่ง มีออฟฟิศเล็ก หนึ่ง ห้อง และออฟฟิศใหญ่ สาม ห้องย่อย พร้อมห้องน้ำและครัว ด้านหลังมี สอง อาคาร ห้องน้ำและส่วนที่พักของแม่บ้าน ชั้น สอง และ สาม เป็นห้องพัก แปด ห้อง ปล่อยเช่าอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือน ห้องพักทุกห้องติดแอร์ มีห้องน้ำในตัว พร้อมเครื่องทำน้ำอุ่น มีครัวพร้อมที่ดูดควัน อยู่ต้นโครงการ ติดป้อมรปภ ปลอดภัยหายห่วง สามารถสร้างรายได้หลักแสนบาทต่อเดือน ถ้าหากทำการตลาดและปล่อยเช่าทั้งหมด เดินทางสะดวก ติดถนนราชพฤกษ์ ถนนรัตนาธิเบศร์ หนึ่ง กิโลเมตร เอ็ม อาร์ ที สายสีม่วง สถานีบางรักใหญ่ หนึ่งจุดหก กิโลเมตร ถนนกาญจนาภิเษก ห้าจุดสี่ กิโลเมตร สถานที่ใกล้เคียง Central Westgate Central รัตนาธิเบศร์ ตลาดนกฮูก โรงพยาบาลเกษมราษฎร์รัตนาธิเบศร์ โรงเรียนนนทบุรีวิทยาลัย โรงพยาบาลชลดา นัดชมหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อคุณเอ๊ะ ศูนย์ หก สอง ห้า สอง แปด เก้า สี่ หก สี่ หรือแอดไลน์ที่ แอท ที เอช property investor